น้องค่ะตำปลาย่างแซ่บๆค่ะนี่ อันนี้คือ
ไม่ลูกทำไมลูก
ใบอ่อนนะคะ
อืมอ่ะ
หืม อืมไก่กรอบ อือหืออืม
โอ้ย
ถังแดงนะ
อะไร
เมื่อวันที่กินน่ะถังแดงนะไม่ใช่ไปเอาถังเขียวนะ
เออ เปิดดมก็รู้เรื่องแล้ว
เอาโซลามาเติมอะไรหัวเราเลยทำเลยวะ
อะไรเนี่ยลอยไปก็ไปแหมกลับมาอีกนะ
ใช้ดมก็รู้แล้วน้ำมันรถ
ป้ากับแม่
ตลกอ่ะกำลังเมามอยพ่ออยู่กำลังเมามอยพ่ออยู่พ่อก็กลับมาอีกนะคะแสบๆ
เอ็มล้างมือได้.